ท่าน
ครับ
สี่ กรวดน้ำลงดินบอกให้เทวบุตรเทวดา รับรู้รับทราบไว้
พิเศษ
นี่ไม่พิเศษ
อ๋อ
ที่ป่วย หมอไม่รู้สาเหตุเรื่องอะไร ชื่ออะไร ทำบุญกับใครไว้ทำบาปกับใครไว้ คนที่ทำบาปทำกรรมกับกันไว้เกิดมาจำได้
นี่ไงเห็นไหมก็ถูกกำหนดมา
เทวดามันโดนถ้าภาษาทางธรรมมันจำได้อย่างไรแต่ทำได้เพราะคนที่ลืม ไปไหนต้องคุณจอยเนี่ยคุณเอนั่นเนี่ยสองคนไปส่งบางทีขึ้นรถผิดขึ้นรถถูกรถเหมือนกัน
เรื่องอื่นลืมหมด
ลืมรองเท้าลืมเงินทอน
จริง เอ้า
ลืม
ธรรมดา
เขาเข้าใจผมเป็นคนก็มาถกเถียงกันเรื่องนี้ผมไม่รู้จักชื่อที่อยู่เมื่อก่อนมีสมุดปกเหลืองเนาะ ก็มาถกเถียงกันลงว่าถ้าผมเป็นคนมาเจอ10 ปีทางนี้
โอ้โต 30 กว่าแล้ว
หนึ่งวันเท่ากับ10 ปีนั่นน่ะอันนี้ตัวเทียบเขานะ
ทุกวันเลยครับ อาจารย์ วินัยไกรบุตรเพื่อนผมอะ เป็นอะไร
Triple kill!
เหรอ
กำใหม่นั่นน่ะท่านโทนวันนี้กันนะ
รู้จักดีรูปหล่อว่ารัชกาลที่หนึ่งก็ไม่ทำท่านตกใจกันทั้งประเทศเลยนะ
Ally has been defeated.
ทางวัดให้เช่าบูชา และทำให้ผู้ชมนั้นได้เข้าถึงวัตถุมงคลได้ง่ายและบุญก็จะนำไปทำนุบำรุงวัด หรือใช้ในสาธารณกุศลต่างๆท่านผู้ชมสามารถร่วมเป็นสะพานบุญกับเราได้ที่คง
ที่ทำหน้าที่ก่อนอาจารย์นะก่อนอาจารย์ก็ไม่มีเหรอ
เห็นดี เนี่ย ก็ได้ก่อน พระเทพมาลัย
พระเทพมาลัย
พระมาลัยโปรดโลกนั่น